ประตูภาคใต้ ไว้เสด็จในกรม ชมไร่กาแฟ และ หาดสายรี ดีกล้วยและมือ ขึ้นชื่อรังนก
เป็นจังหวัดแรกของภาคใต้มี แปด อำเภอ ได้แก่อำเภอปะทิว อำเภอท่าแซะ อำเภอเมือง อำเภอสวี อำเภอทุ่งตะโก อำเภอหลังสวน อำเภอพะโต๊ะ และอำเภอละแม
เดินลัดเลาะเอาดูข้างแว่นแดนใต้
เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก กรมสหกรณ์ที่ดิน โดยนายประวัติจาติกาวนิช หัวหน้าโครงการหน่วยสหกรณ์นิคมภาคใต้ ได้รวบรวมราษฎรที่ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง ให้มาก่อสร้างทำกินในที่ดินที่ทางราชการจัดสรรให้โดยถูกต้องตามกฎหมาย ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการจัดสรรที่ดินทำกิน ซึ่งแต่งตั้งโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และรวบรวมรายชื่อเพื่อยื่นขอจดทะเบียนจัดตั้งเป็นสหกรณ์ตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จดทะเบียนเป็นสหกรณ์ประเภทนิคม โดยนายทะเบียนสหกรณ์เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ชื่อว่าสหกรณ์นิคมท่าแซะจำกัด มีจำนวนสมาชิกแรกตั้ง สี่ร้อยสามสิบเก้า ราย ประธานคนแรกชื่อนายวารีพรหมศิริ และผู้จัดการคนแรกชื่อนายชำนาญทองปัดโน ที่ตั้งสำนักงานสหกรณ์ห่างจากเมืองชุมพร สี่สิบ กิโลเมตรโดยประมาณ สภาพพื้นที่ลาดเท เป็นที่ราบและเนินเขา ระดับพื้นที่ปานกลาง ความสูงที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงสองร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล ครอบคลุมท้องที่อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธและศาสนาอิสลาม มีสิ่งที่เคารพและสักการะบูชา คือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ และพ่อตาน้ำพุ สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ณตำบลท่าแซะ และมีสาขาอีกสามสาขาด้วยกัน คือสาขาปากด่าน สาขาดินก้อง และสาขาท่าลานทอง ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า สามพันเจ็ดร้อย คน แบ่งเป็นสมาชิกสามัญ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ คน สมาชิกสมทบ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด คน มีสินทรัพย์มูลค่ากว่า แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท มีปริมาณธุรกิจมากกว่า สองพัน ล้านบาท ถือเป็นสหกรณ์ประเภทนิคมขนาดใหญ่มาก สหกรณ์มีการเลือกตั้งคณะกรรมการดำเนินการจากที่ประชุมใหญ่โดยสมาชิก จัดการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย มีคณะกรรมการทั้งหมด สิบห้า คน ซึ่งได้แบ่งหน้าที่เป็นคณะอนุกรรมการชุดหลักในการบริหารงาน คือ คณะกรรมการศึกษาและประชาสัมพันธ์ คณะกรรมการเงินกู้ คณะอนุกรรมการฝ่ายวิชาการและส่งเสริมการเกษตร คณะอนุกรรมการรวบรวมผลผลิต คณะอนุกรรมการฝ่ายทรัพยากรบุคคล คณะอนุกรรมการบัญชีและการเงิน คณะอนุกรรมการจัดหาสินค้ามาจำหน่าย คณะอนุกรรมการโรงงาน และคณะทำงานประเมินผลธุรกิจ สหกรณ์มีการดำเนินงานธุรกิจที่หลากหลายเพื่อประโยชน์แก่สมาชิก ได้แก่ ธุรกิจสินเชื่อ สหกรณ์ใช้เงินทุนภายใน คือหุ้นและเงินฝากจากสมาชิก มาเป็นแหล่งเงินทุนให้สมาชิกกู้ยืม มีเงินกู้ระยะสั้น ระยะปานกลาง และระยะยาว วงเงินกู้รวมรายละไม่เกิน สองพัน ล้านบาท โครงการเด่นที่สมาชิกใช้บริการมาก คือเงินด่วนทันใจของสมาชิกชั้นหนึ่ง ชั้นสอง และชั้นสาม เงินกู้ระยะสั้นปลอดดอกเบี้ย สาม เดือน เพื่อบำรุงรักษาปาล์มและยางพารา ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายมี สี่ แผนกด้วยกัน แผนกเคมีภัณฑ์การเกษตร มีหน้าที่จัดหาปุ๋ย ยาปราบวัชพืช และอุปกรณ์การเกษตรมาจำหน่าย แผนกสินค้าอุปโภคและบริโภค มีหน้าที่จัดหาสินค้าอุปโภคและบริโภคมาจำหน่าย และควบคุมสินค้าโดยระบบบาร์โค้ด แผนกสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงและหล่อลื่น มีหน้าที่จัดหาน้ำมันเชื้อเพลิง จากคลังน้ำมันบริษัทปตท.จำกัดมหาชนมาจำหน่าย แผนกคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า มีหน้าที่จัดหาคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามาจำหน่าย นอกจากนี้สหกรณ์จัดให้มีตลาดนัดชุมชน เพื่อให้สมาชิกนำพืชผัก ผลไม้และอาหารสด มาจำหน่ายทุกวันอังคารและวันเสาร์ ธุรกิจรวบรวมผลผลิตประกอบด้วย แผนกจัดซื้อปาล์ม มีหน้าที่รวบรวมปาล์มจากสมาชิก โดยวิธีการซื้อขาดวันละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตัน เพื่อนำเข้าโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มสหกรณ์ และรวบรวมส่งไปยังโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มภายในจังหวัดชุมพร และสุราษฎร์ธานี แผนกยางพาราทำหน้าที่รวบรวมยางพาราแผ่นดิบจากสมาชิก โดยวิธีการซื้อขาดวันละ ห้าถึงสามสิบ ตันต่อวัน และจัดส่งจำหน่ายต่อไป ธุรกิจแปรรูป สหกรณ์ดำเนินการสกัดน้ำมันปาล์มโดยโรงงานสกัดของสหกรณ์ที่มีกำลังการผลิตขนาด สี่สิบห้าถึงหกสิบ ตันทลายต่อชั่วโมง แปรรูปผลผลิตปาล์มปีละ สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน ตัน เพื่อสร้างมูลค่าให้กับผลผลิตปาล์ม ธุรกิจวิชาการและส่งเสริมการเกษตร จัดการด้านแปลงเพาะต้นกล้าปาล์มและยางพารา ได้จัดหาพันธุ์ปาล์มลูกผสมเทเนราจากศูนย์วิจัยปาล์มสุราษฎร์ธานี เพื่อจัดจำหน่ายแก่สมาชิกและเกษตรกรทั่วไป การจัดการสวนปาล์มโดยนักวิชาการปาล์มของสหกรณ์ให้คำแนะนำความรู้แก่สมาชิก การตรวจเยี่ยมสวนปาล์ม ติดตามประเมินผลอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้สหกรณ์ยังได้สนับสนุนให้สมาชิกประกอบอาชีพเสริม สนับสนุนเงินทุนให้สมาชิก เช่นการเพาะเห็ดฟางจากทลายปาล์ม การเลี้ยงหมู การเลี้ยงแพะ การเลี้ยงโคขุน และการปลูกสับปะรด ธุรกิจรับฝากเงิน สหกรณ์รับฝากเงินจากสมาชิกในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งถึงสี่ บาท ระหว่างปีมีเงินฝากหมุนเวียนไม่น้อยกว่า สองร้อย ล้านบาท เงินฝากมี สาม ประเภท คือออมทรัพย์ สัจจะออมทรัพย์ และออมทรัพย์พิเศษ ด้านสวัสดิการต่างๆ สหกรณ์ได้ดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิก โดยได้จัดสวัสดิการให้แก่สมาชิก ได้แก่ สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลสมาชิก และคู่สมรส รายละ สองพัน บาทต่อคนต่อปี เงินทุนสงเคราะห์สวัสดิการสมาชิก และคู่สมรสสมาชิก รายละ แปดพัน บาท เงินสวัสดิการผู้สูงอายุเดือนละ สามร้อย บาท โดยโอนเข้าบัญชีเงินฝาก สหกรณ์ยังได้เอื้ออาทรต่อชุมชนและสังคม โดยได้จัดตั้งงบประมาณเพื่อจัดงานกิจกรรมต่างๆดังนี้ การจัดงานเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาและ ห้า ธันวาคมของทุกปี การจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ของทุกปี การมอบของขวัญผู้สูงอายุในงานวันสหกรณ์แห่งชาติ การร่วมเป็นเจ้าภาพในงานศพสมาชิก การช่วยเหลือสมาชิกที่ประสบภัยพิบัติ การจัดตั้งสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลือสมาชิกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม การสนับสนุนโครงการพัฒนาเพิ่มคุณภาพชีวิตด้วยแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้เพื่อช่วยลดต้นทุนและค่าใช้จ่าย เพิ่มรายได้ การสนับสนุนกลุ่มสตรีสหกรณ์ กลุ่มมัสยิดมูฮายิลีนในการแปรรูปเนื้อสัตว์เพื่อจำหน่าย จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา สหกรณ์เป็นที่ยอมรับและได้รับรางวัลต่างๆ เช่น ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า รับโล่รางวัลสหกรณ์ดีเด่นระดับชาติ ประเภทสหกรณ์นิคม รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รับโล่รางวัลสหกรณ์ดีเด่น ประเภทสหกรณ์นิคมระดับภาคใต้ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับคัดเลือกให้เป็นสหกรณ์ต้นแบบ ได้รับคัดเลือกให้เป็นสหกรณ์ที่สร้างธรรมาภิบาลในสหกรณ์ ได้รับรางวัล ซี คิว เอ เป็นสหกรณ์ที่เป็นองค์กรสมรรถนะสูง และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รับโล่รางวัลสหกรณ์ดีเด่นระดับชาติ ประเภทสหกรณ์นิคมเป็นครั้งที่สอง นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ อย่างความภาคภูมิใจ แก่พวกเราชาวสหกรณ์นิคมท่าแซะจำกัด สร้างโอกาสเพิ่มในทางเศรษฐกิจและชีวิตแก่สมาชิก ด้วยแนวคิดบริการ ตามหลักการสหกรณ์ที่สร้างสรรค์ เพื่อสู่การเป็นผู้นำ สหกรณ์นิคมท่าแซะจำกัด